ว้าว ใครรอโมเมนต์นี้บอกเลยห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ เบื้องหลังรอยยิ้มอบอุ่นแบบนี้นะคะ น่ารักสดใสจนหลายคนถามว่าต้องเกิดมาในทุ่งลาเวนเดอร์แบบไหนนะคะ ถึงจะสดใสได้เบอร์นี้ ก็ต้องบอกเลยว่าต้องเกิดในครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็รัก take care น้องมาตั้งแต่เด็กนี่ละค่ะ นี่ไงจ๊ะ อุ้มหลานสาวตัวน้อยๆ บอกเลยนะคะว่าพิมพ์เดียวกันเป๊ะเลยค่ะ ตากลมนะคะ น่ารักแล้วก็สดใสเหมือนกันด้วยนะ หลงรักเลยนะคะ คืนนี้มีภาพครอบครัวออกมาให้ดูกันแบบจุกๆอย่างนี้ไปเลยค่ะ หลายคนมักจะชอบดูภาพน้องลิสอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่า take care ดีเวอร์นะคะ แล้วก็เอาจริงๆนะ ถ้าในอารมณ์ของหลายคนเนี่ย ก็คงจะต้องแบบว่าโอ้โห ภูมิใจในตัวลูกสาวสุดๆนะคะ ที่น้องเดินมาได้ถึงจุดนี้นะจ๊ะ นี่นึกถึงอารมณ์ที่เวลาแม่ๆเขาเจอกันแล้วคุยกันเลยนะว่า โอ้ยลูกเธอทำงานอะไรอะไรเงี้ย เป็นหมอเป็นพยาบาล เป็นทหาร เป็นตำรวจอะไรก็ว่ากันไป อ๋อ ลูกฉันพอดีเป็นเอ่อซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกนะจ้า อะไรอย่างงี้ เป็น fashion icon โอเคนะ สิ่งที่คุณแม่จะตอบนะคะ เพื่อนฝูงได้ แต่ที่สำคัญที่พีคไปกว่านั้นคือคุณแม่ไม่จำเป็นต้องตอบค่ะ เพราะว่าไม่มีเพื่อนคุณแม่คนไหนที่ไม่รู้จัก Lisa อย่างแน่นอนนะคะ โอ้คุณแม่เนี่ยคือปกติถ้าเป็นคนไทยเขาก็จะชอบบอกว่ามีบุญใช่ไหมทุกคน แต่สำหรับแอดอะคิดต่างนะ แอดมองว่า เป็นเรื่องของการเลี้ยงดูมากกว่า แล้วก็เป็นการปลูกฝังแล้วก็ support อย่างจริงจัง แล้วก็จริงใจกับลูกสาวด้วยนะคะ ถ้าคุณแม่ไม่รับฟังน้องคงไม่มาถึงจุดนี้นะจ๊ะ อันนี้ละค่ะ เอาภาพมาให้ดูนะคะ รวมไปถึงนี่ด้วย คุณยายค่ะ หลังจากน้องเสียคุณตาไป ยังมีคุณยายเป็นเสาหลักนะคะ ก็พาคุณยายมาหาน้องด้วยนะคะ เจอกันกินข้าวด้วยกันอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปเลย แล้วก็ที่เห็นจัดงานวันเกิดใหญ่โตเลย แต่ว่าเป็นแบบส่วนตัวนะคะ ก็เพราะว่านี่แหละ เชิญพ่อแม่พี่น้องญาติญาติลูกๆหลานๆมาหมดเลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวครั้งใหญ่ของทั้งครอบครัวเลยด้วย มาแม้กระทั่งค่ะ สัตว์เลี้ยงแสนรักนะจ๊ะ เนี่ยมาหมดเลยนะคะ ก็เลยทำให้รู้ด้วยว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็อ่อนโยนมากๆเลย ซึ่งตรงนี้ค่ะ น้องลิสก็ได้รับมรดกนะคะ การรักสัตว์ไปค่ะ เป็น pet lover นะคะ น้องแมว น้องแมวอะไร น้องหมง น้องหมาเจ้าเลิฟ แล้วก็เลยเต็มแบบนั้นเลยค่ะ เต็มบ้านเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเซตภาพครอบครัวที่ไม่ใช่แค่บลิงหรือลิลลี่ไทยรอดูนะคะ แต่ว่ากลายเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลกเลยค่ะ รอชมอยู่นะคะ แล้วก็รู้สึกประทับใจในความน่ารักด้วย เพราะแอดเคยเล่าแล้วใช่ไหมว่าสำหรับแฟนคลับในต่างประเทศนะคะ การค้นหาเกี่ยวกับน้องนั้น เรื่องของครอบครัวเนี่ยมาเป็น number one เลยค่ะ เพราะพอเขารักเขาหลงเนี่ยนะคะ เขาอยากจะรู้จริงๆว่า Lisa เป็นคนประเทศอะไร ครอบครัวเป็นใคร นี่คุณพ่อหรอ คุณพ่อเป็นเชฟหรอ อ้าวน้องสรุปน้องไม่ใช่ลูกครึ่ง แต่น้องเหมือนมากเลยนะ อะไรแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าคือในการค้นหาเนี่ย ในเขาเรียกว่ายังไงอะ ในเอ่อการ Search Engine ดังๆนะคะ หรือว่าที่มันเป็นพวกโพสต์กระทู้ให้มาถามตอบอะ การถามเรื่องของ Family ของน้องอะเยอะมาก แล้วก็มีคนไปตรงไปตอบ มีข้อมูล มีภาพประกอบอะไรเพียบเลยนะคะ ก็เลยเชื่อว่านี่ก็จะเป็นแบบสิ่งที่แฟนๆทั่วโลกเนี่ยรอดูอยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะกลายเป็นภาพครอบครัวเซตใหม่เลยล่ะค่ะ ที่แชร์กันไปทั่วเลยทีเดียวนะคะนี่แหละเป็นความน่ารักของบ้านนี้ค่ะ บ้านมโนบาลก็แหละนะจ๊ะ น้องก็คงอิ่มแล้วแหละ อิ่มใจนะคะ พร้อมจะกลับไปลุยงาน เรียกง่ายๆว่าถ้าเป็นรถนี่ก็เติมน้ำมันเต็มถังเลยแหละ พร้อมที่จะแล่นชิวไปสู่ดาวอังคารเลยนะคะ โกอินเตอร์กันไปเลย เออรถไปไม่ไหวเนาะ อย่างน้องนี่ต้องติดจรวดไปเลยนะคะ ดังเบอร์นี้แบบดังเปียงปางด้วยนะ เอาวันนี้แอดเอาภาพครอบครัวสุดน่ารักมาให้ดูนะคะ ซึ่งเนี่ยแหละทั่วโลกก็อยากรู้ข้อมูลนี้มากนะคะ อ่ะวันนี้ไปก่อนนะคะ อยู่กับ Apinews นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า